โอ้โห อะไรอะ เรื่องคอขาดบาดตายอะไรอะฮวน อะไรของมึงเนี่ย
Sí, Juan.
เอาไอ้เหี้ยมึงใจเย็นดิ กู ไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวกูรีบไปไอ้เวรโอ้โหด่ากูยับเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม anarwin อีกแล้ว <laughs> คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry 6 EP นี้เป็น EP ที่ 40 แล้วนะครับ EP นี้คุณผู้ชมฮวนเขามีงานสำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยเขาก็เร่งผมมาด่วนจีเลยนะเนื่องจากว่าคาร่าคุณผู้ชมผู้นำของกลุ่มลิเบอร์ตาสนะครับได้ถูกอันตรงจับตัวไปคุณผู้ชมซึ่งภารกิจใน EP นี้คุณผู้ชมก็ใกล้จะถึงตอนจบของเนื้อเรื่อง Far Cry 6 แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภารกิจสำคัญที่ฮวนเรียกเราไปนี่จะเป็นยังไงแต่ก่อนมารับชมคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็โคตรจะมีแรงในการทำงานต่อไปแล้ว หลังจากกดเสร็จแล้วคุณผู้ชมเรามารับชมภารกิจใน EP นี้กันเลยครับ ไปพบฮวนนะครับที่ฐานของผู้พิทักษ์แห่งเอสปันซานี่คือดีเดย์แดนนี่มาพบฉันที่อนุสาวรีย์เอลการ์เดียน แห่งเอสปันซาเดี๋ยวนี้ไปพบฮวนที่ฐานผู้พิทักษ์แห่งเอสอยู่จากนี่ไม่ไกลมากคุณผู้ชม ผมโดนเขาด่ามานะครับเลยต้องรีบไปด่วนเลยนะโอ้ หวัดดีกริยะมีข้อมูลอะไรให้เราปะเนี่ย เฮ้ยทำไมมึงยิงกูล่ะโอ้ตกใจหมดไอ้เวรไอ้หมาเหี้ยนี่ไงมึง โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เฮ้ย เฮ้ยมึงพวกเดียวกับกูปะเนี่ย ไอ้เวรยิงหมาก็ไม่บอก ตกใจหมดนะครับตายห่าไปแล้ว เฮ้ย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 โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มึงย่างจระเข้กินกันข้างถนนเลยเหรอไอ้เหี้ยแล้วก็ตัวยังใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถดูดซ่วมเว้ยชิบหายแล้วแม่งตีรถดูดซ่วมกูจะอยู่เฉยๆก็ไม่ใช่เรื่องนะ ตีไงละเมิงตีไงละเมิง เรียบร้อยคนขับรถดูดซ่วมเกมนี้ทำไมมันเถื่อนจังวะ โอ้โหค่อนข้างจะวุ่นวายเลยนะครับเมืองนี้เนี่ย ไม่ยังไงอะไม่ยังไงล่ะไอ้ไม่เข้าหน้าเวนเอ้ย เหี้ย เฮ้ยมึงไม่ยังไงล่ะโอ้โหคุณผู้ชมเกิดเรื่องแล้วครับด้านหน้า โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหแดนนี่มาโดนตะปูตำมือตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราต้องใช้กระสุน กระสุนนี่กระสุนนี่คุณผู้ชม เทเข้าให้ครับ มึงมันนี่ดิ มึงมันนี่มึงมันนี่มึงออกมานี่ สัตว์เอ้ย กูเอง นี่ไงละมึง ไหนอยู่ไหนกันอีก เหี้ยวุ่นวายกันเหลือเกิน เฮ้ยใครโยนระเบิดวะ นี่ไงละมึง อยู่ไหนอีก เรียบร้อย มึงป้ายโฆษณานี่ไงล่ะ แม่งชิบหายทุกครั้งเวลามาสามแยกเนี่ยโอ้โหโอ๊ย นี่ไงละมึงเอ้ยเฮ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 ้ยวุ่นวายมากเลยตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมาขอโทษไอ้เหี้ย เรียบร้อย ลงมาดิพวกมึงอะ ยังอยู่ในรถอีกแล้วเนี่ย วุ่นวายมากครับสามแยกนี้นะเฮ้ยใครวะ เฮ้ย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 อะไรอะ เฮ้ยชิบหายละ ทำไมกอริยะมาลุมยิงกูเนี่ย กูทำอะไรผิดวะ เฮ้ยพวกมึงมายิงกูทำไม ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วคุณผู้ชม อยู่ดีๆพวกเขาก็ลุมกระทืบผมนะ โอ้โหแม่งแค้นจัดเฮ้ยพวกมึงทำอะไรกูเนี่ย เออไป สงสัยผมคงจะไป ยิงโดนกอริยะพวกเขานะครับ แม่งทำให้มันปรี๊ดเลยนะ นี่เราไปทำภารกิจของฮวนก่อนครับ ถึงแล้ว การรับปฏิบัติการนี้ การรับปฏิบัติการนี้กับฮวนจะมีผลกระทบตามมาคุณไม่สามารถออกได้จนกว่าจะเสร็จมันคือตั๋ววันเวย์โอเค
Juan, what the hell are we doing here?
It's best to hide in plain sight.
What?
อะไรอะ
Told her not to go. I fucking told her.
เฮ้ยไอ้ฮ วน
Told who, Clara?
โอ้โหแม่งซ่อน อาวุธนี่ว่ะ
Juan, what is happening?
He took her, Danny! He fucking took her!
Clara.
ใครอะมันเอาตัว คาร่าไปครับคุณผู้ชม
Castillo wanted parley. Just the two of them. Said the war was over. Libertad had won. He just wanted an elegant exit. Played right into her fucking id. Castillo's dogs smashed our convoy the moment we hit the coast.
Fuck. So what next?
You and me are going to invade El Presidente's private island.
Por favor, no me pueden dejar
Who's this?
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงจับ
aquí.
ET มาไว้หลังรถได้ไงเนี่ย
Chechnyans call it the elephant. You cut off the breathing tube, they rat out their own mother. Then they tell you some other fucked up shit. Hey, what's your size?
Supremo on or off?
We going quiet. Every single soldier on that island was handpicked by Castillo, so keep your distance.
โอ้โหเราปลอมตัวเป็นทหารเลยคุณผู้ชมคนนี้
These are elite killers. You understand?
Ready.
I'll find sniper cover. You hit the house. I had my guess. It's family dinner.
มันกำลังกินมื้อค่ำนะ เราจะต้องเข้าไปตอนนี้เลยนะเนี่ย เอาละ หายละ ท่าทางจะเป็นภารกิจสำคัญเลยนะครับ
Just leave me at a giant cliff. No problem.
เอาไงต่อล่ะคราวนี้ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปนะ คลังแสงอามิโก้และพาหนะต่างๆของคุณไม่สามารถพร้อมใช้งานได้ แสดงว่าเราต้องลุยเดี่ยวคุณผู้ชม เราห้ามกระโตกกระตากเลยนะครับ เพราะว่าเราปลอมตัวเป็นทหารอยู่นะ ไปแดนนี่ มีงานสำคัญละ เฮ้ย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 ซูพิโมก็ใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชม ได้ปะวะ โอ้โหซูพิโมก็ใช้ไม่ได้คุณผู้ชม การใส่ ชุดทหารนี่ก็ทำให้พวกมันตรวจ
She'll be fine.
พบยากแล้วครับ
She's going to be fine.
ไม่สงสัยนะเวลาเราเดินเข้าพื้นที่ต้องห้ามนะ ดูท่าทางจะงานใหญ่ว่ะคุณผู้ชม การพรางตัวของฉันจะทำให้สามารถไปรอบๆเกาะได้อย่างไม่มีใคร แค่อย่าเข้าใกล้มากเกินไป อ๋อ
Juan, got eyes on Anton's home.
เจอบ้านของมันแล้ว
Okay, I'm in position. You need to get past the wall and do it without getting caught.
เอาละ ควรประจำตำแหน่งแล้ว คุณผู้ชม
You are a panther, Danny. No one can touch you.
โอเค
Any actual advice?
The gates through the wall will be locked. Find the key, Danny. Like some kind of key-finding panther.
โอ้คุณผู้ชม กองกำลังนี่
Suerte.
มีกองกำลังด้วยนะครับ
Should disable the alarm.
เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า มีใครอยู่บ้าง โอ้นี่กี่ตัวเนี่ย ถ้ากระโตกกระตากนี่คาร่าอาจจะตายได้นะ ตอนนี้เขากำลังเจรจากับคาร่าอยู่คุณผู้ชม ภารกิจของเรานี่คือเหมือนกับว่าเราจะต้องเข้าไปช่วยคาร่านะครับ ฉันต้องหากุญแจเพื่อผ่านเข้าประตูไป แต่จะให้พวกทหารยามไหวตัวไม่ได้ เอ๊ะเราจะบุกเข้าไปยังไงดีเนี่ยคราวนี้ ซูพิโม่เราก็ใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชม โอ้ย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 ระเบิดระเบิดว่ะแดนนี่มึงเกือบแล้ว มึงเกือบแล้ว เข้าไปได้ปะเนี่ย โอ้ยระเบิดแม่งเต็มไปหมดเลยว่ะ ดูท่าทางจะเป็นงานสำคัญนะครับ ผมแม่งเล่นด่าผมชิบหายเลยคุณผู้ชม เฮ้ยทหารว่ะ
Trabajos. This is Varano, over. The perimeter is secure.
โอเคคุณผู้ชมทหารมันไม่เป็นที่สงสัยเรานะ
No signs of the presidentes yet.
เราเดินผ่านเขาอย่างง่ายดายเลยครับตอนนี้ ตรวจทหารก่อนนะคุณผู้ชม
Can't have a private villa without a massive security wall to get through.
แท็กให้ครบนะครับ กองกำลังอยู่กันหนาแน่นเลยครับคราวนี้ ไอ้นี่ officer นะ ยศมันเยอะกว่าเราคุณผู้ชม มันสามารถเรียกกำลังเสริมได้นะครับ เดี๋ยวผม ลองเข้าไปดูก่อนนะว่าจะเข้าไปยังไง เพราะกุญแจนี่ผมยังไม่รู้เลยว่ากุญแจอยู่ไหน ถ้าปิดสัญญาณนี่มันจะมีคนด่าแล้วปะวะ ลองปิดดูก่อนนะคุณผู้ชมไม่ลองไม่รู้นะครับ
Try to call backup now.
กันเหนียว ก่อน กันเหนียวก่อน เดินตามพุ่มๆนี่ก็ระวังนะครับคุณผู้ชมมันจะมีพวกระเบิดนะ เอ๊ะผมไปได้ปะวะบริเวณนี้ อ๋อ ไล่ปิดแม่งให้หมดเลย
No backup today, come mierdas.
โอเค อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมจุดสุดท้าย หวังว่า จะไม่เป็นที่สงสัยนะครับ เรากันเหนียวคุณผู้ชมอย่าปิดบริเวณใกล้ๆทหารให้เขาเห็นนะพยายามแอบปิดนะครับ เดี๋ยวเป็นที่สงสัยแล้วเดี๋ยวแม่งยิงเอาแบบเฮ้ยมึงปิดสัญญาณทำไมวะ
Adios, reinforcements.
เรียบร้อย ในนี้มีใครอยู่บ้างอะ โอ้ยนี่แม่งหลับอยู่คุณผู้ชมผมแท็กก่อนนะ กุญแจอยู่นี่ครับ
Just the key I was looking for.
กุญแจอยู่ในบ้านนี่นะ บ้านพักทหาร เดี๋ยวเราเดินไปก่อนไปที่จุดมุ่งหมายคุณผู้ชม120 เมตรนะครับ คาดว่า น่าจะเข้าทางประตูนี้ได้นะ มีกุญแจแล้ว
Here we go.
เอาล่ะ เราเข้ามาได้แล้วฮวน
Juan, I mean,
Copy, Danny.
let's move. Who the fuck knows what Castillo's doing to Clara?
เฮ้ย พื้นที่นี้ เครื่องแบบใช้ไม่ได้
Easy. You need to remember that these grounds are patrolled by Anton's elite killers.
ผลนะครับ เอาล่ะเพราะ ว่ามันมีหน่วยรบพิเศษ
Your uniform is useless now.
อยู่คุณผู้ชมแสดงว่ามันห้ามทหารธรรมดานี่เข้ามาด่วนเลยนะ
And if you get discovered, Clara dies.
ห้ามเข้ามาในพื้นที่นี้เลยครับ
Shit. Right.
ทหารเข้า มานี่ถือว่า
Breathe, Danny. I got your back.
ปลอมตัวมานะ เธออยู่แห่งไหนใน เธออยู่ไหนสักแห่งในคฤหาสน์นั่นถ้าฉันไปโดนสัญญาณเตือนเข้า พวกมันฆ่าเธอแน่
Okay, Clara. Where the fuck are you?
ให้พวกมันเห็น ฉันไม่ได้พรางตัวหนีทหารพิเศษพวกนี้ไม่ได้ง่ายๆ
Big gun.
เอาล่ะมี sniper อยู่คุณผู้ชม
Where are you, Clara?
ชิบหายแล้ว ข้างหน้ามี โอ้มีตู้เตือนภัยด้วยนะครับ จะเก็บทหารหมดเลยปะวะแดนนี่ไหวเปล่า ผมค่อยๆหมอบไปก่อนนะ เชี่ย นี่บ้านของไอ้คาสติโยนะครับ จริงๆเราสังหารมันได้เลยปะวะ มีอยู่เต็มเลยปะเนี่ย ปิดสัญญาณก่อนคุณผู้ชม
No backup now.
กันเหนียวนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาตามหาคาร่าคุณผู้ชมเฮ้ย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  ไอหน่วยรบพิเศษแม่งมาว่ะ เอาล่ะผมแอบก่อนดีกว่านะ กันเหนียวกันเหนียว เพราะว่าชุดเครื่องแบบทหารนี่ใช้ไม่ได้ในพื้นที่นี้แล้วคุณผู้ชม มันมีแต่หน่วยรบพิเศษนะครับ เอ๊ะอยู่ไหนกันมั่งเนี่ย โอ้โหนุ่น ผลซุ่มยิงนะ มีแต่หน่วยทั้งนั้นเลย ผมจะต้องลักลอบลอบเลน เข้าพื้นที่ก่อน แต่ว่าเราก็ต้องใช้ปืนนะครับถ้ามันมีเหตุจำเป็นจริงๆนะ เฮ้ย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  เฮ้ยแม่งเห็นปะวะ แอบในพุ่มไม้ก่อน มันสงสัยอยู่คุณผู้ชม มันยังไม่เห็นนะ เฮ้ยมึงเอาปืนอะไรมาเนี่ย เฮ้ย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  ชิบหายแล้ว เอาละ อ๋อ มึง รู้จัก ตุ๋ยตีนแมวน้อยไปแล้ว เฮ้ยนี่ทางเข้าคฤหาสน์คุณผู้ชม อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเราต้องเข้าไปทางนี้นะ ปิดสัญญาณแม่งให้หมดก่อนเลยคุณผู้ชม กันเหนียวนะ แม่งใช้ตู้แบบว่า
No need more soldiers here.
ใช้ปืนธรรมดายิงไม่ได้โอ้โหหน่วยพิเศษมาว่ะ แอบก่อนแอบก่อน อยู่ปะวะ แท็กหาก่อนนะครับอ๋อโอเค ยังได้อยู่คุณผู้ชม นอกนั้นนี่อยู่ในอาคารหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปในอาคารแล้วนะ เฮ้ยไอ้นั่นแม่งมาว่ะ ค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไป
Danny, try the second floor. I'm picking up movement there.
โอเคลองไปดูชั้น2
Okay. Gracias.
ไอ้ยังไงมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เอาไปซ่อนไหนได้บ้างวะ เชี่ย ว่าจะไม่ฆ่าแล้วคุณผู้ชม แต่แม่งก็ไม่ได้นะบังเอิญมันเห็นก่อนครับ มีอยู่ไหนอีกเนี่ย โอ้ข้างบนเต็มเลยคุณผู้ชม อะไรเนี่ย ยาที่ฉันฉีดให้คุณไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์มันเป็นการซื้อเวลาให้คุณและลูกชายของคุณราคาชีวิตคือความเจ็บปวดเสมอและวิธีที่คุณแบกรับความทุกข์ทรมานก็น่าชื่นชมวันหนึ่งเดเอโกจะเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งสำหรับยาล่าและเราจะได้ขอบคุณคุณสำหรับสิ่งนั้นเพื่อนเก่าของคุณเอ็ดการ์ใครวะ อันตรงที่เคารพรักแหล่งข่าวของผมบอกว่าหลานชายของท่านกำลังเอาแต่ใจอีกเรื่องใช้เงินมากเกินไปปาร์ตี้ยาเสพติดเซ็กความรุนแรงซาดิสที่ไร้เหตุผลนี่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ยารันแท้ควรเป็นแบบอย่างผมรู้ว่าเขาคือครอบครัวแต่พฤติกรรมนี้ต้องหยุดลงหากข่าวหลุดออกไปมันจะอาจจะทำลายภาพลักษณ์อันเก่าแก่ของท่านได้นะครับท่านประธานาธิบดี ไอ้ลาอูนะครับโน้ตของลาอูนะแต่มันตายห่าไปแล้วคุณผู้ชมมันโดนดีเอโก้ยิงกระบาลไปนะครับ ต้องเข้าไปตรงนู้นนะ โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วยว่ะคุณผู้ชม ปีนขึ้นไปชั้น2ก่อนดีกว่า ปีนไปบนหลังคาเลยคราวนี้ โอ้ย นี่ก็มีอยู่นะครับ
Danny, I know this looks like a goddamn resort, but we are not on vacation here.
กูก็ ไม่ได้มาเที่ยวมันนึงดิ
Having a little trouble getting in.
Lose the piña colada and get the fuck over here.
กำลังลงไปแป๊บนึงไอ้ฮวนมึงนี่แม่งใจร้อนจริงๆเลย เอาละ เข้ามาแล้วมึง เรียบร้อย เข้ามาแล้วมึง เชี่ย
Stop staring. Sit.
Danny, sit down.
โอ้โหคาร่าเป็นไงบ้างเนี่ย
My mother had a rule. No lies at my table.
ห้าม โกหกบนโต๊ะอาหาร
And so,
กฎของมันนะครับ
no lies for you. I have acute leukemia. I was diagnosed 13 years ago, but there was a doctor. He promised what we are all so desperate for. Time. But it wasn't enough.
Was it Diego?
Papa, I don't want to hear this story.
I needed insurance. But the irony was, I hated kids.
อ้าว เวน
But Maria, she had a way with words. And here you are, <laughs> mijo. 13 years strong. And what happened next, Diego? Hmm?
The Viviro stopped working.
When?
6 months ago.
Mi más sentida condolencias.
No lies at my table! I will be gone. But he will see the vision through. Won't you?
Truth or lies?
Always truth.
You're a fucking monster.
Ah,
ใช่ มึงปีศาจ
I think that was truth.
Danny, watch my little firefly dance.
You know, when I captured Clara,
เอ๊ะเอาแล้วคุณผู้ ชม
I thought I had won. But it took
ควรกำลังเล็งแล้วนะครับ
my son to show me what was right before my eyes. You are Libertad.
เพิ่งรู้หรือไง
I'm just a guerrilla.
No lies at my table.
You are a legend. They tell stories about you.
Come on.
You are their hope. And now you will become my hope.
You're kidding, right?
And you still don't get it. I told you to leave. This is your fault.
You want her to live. You will accept the rank of general in my army. You will be my hope, my legend, my Danny Rojas!
Why are you so obsessed with dividing us? True Yarans, fake Yarans. It's one fucking Yara! Let us pick our own future. You're just some sick, dying old man. And you poor kid. Your brain must be so fucked up with his poison.
No eyes on Anton. I'm taking out the kid.
Who are you talking to?
I'm taking the shot.
What? No!
เฮียไอ้เหี้ยเอ้ยคาร่ามึงเดี้ยงแล้วมึง
Diego! Come, Diego! Now! Stay low, stay low. Ah, stay low!
Did I get him, Danny?
Juan! Clara's hit! No, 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 no!
ตายห่าแล้วมึงเข้ากระบาลเลย
She's dead. Juan! Juan!
Danny?
ไอ้ฮวนไอ้เหี้ย
Come mierdas!
ชิบหายคาร่าตายห่าไปแล้วครับผู้นำลิเบอร์ตาสไอ้สัตว์มึงมากันยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยดันนี่มึงยิงให้มันถูกดิวะชิบหายละโอ้ยเต็มไปหมดเลยมึงคันนี้ โอ้ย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 ไอ้เหี้ย เต็มเต็มคุณผู้ชมบอกได้คำเดียวว่าเต็มกราฟเต็มกราฟ ตายไหมเวน ไอ้เหี้ยไม่ตายอีก มึงยังจะมาอีกเหรอฮะมึงยังจะมาอีกเหรอ เรียบร้อย ชิบหายแล้วคุณผู้ชมทางนี้นัวมากเลยครับผมปิดสัญญาณหมดไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่านะ ไม่ยังไงมึง ไอ้เชี่ยแม่งยิงคาร่าเข้ากระบาลเลยครับ เราพยายามปกป้องเดียโก้นะ
Answer the phone, Juan! Hijo de puta!
ไอ้เหี้ยหวนไอ้สัตว์ แม่งจะยิงเด็ก ชิบหายแล้วแดนนี่มันเยอะเกิน มึงไอ้เหี้ยรู้จัก I got the present for you ไอ้เหี้ยนี่ไงล่ะมึง นี่ไงล่ะ
Answer your fucking phone, Juan! Fuck!
เฮ้ยอยู่ไหนบ้างวะมองไม่เห็นใครเลยเวนชิชรน จัดการมัน โอ้พี่โต้งกูมาด้วยมึงเสร็จแน่ชิบหายแน่บอกได้คำเดียวงานเนี้ยพวกมึงเม้งเม้งเม้ง เฮ้ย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  เรียบร้อยมึง พี่โก้งพี่โต้งกูตีนไฟเลยคันนี้ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอแม่งล่วงแล้วมึง เฮ้ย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  พี่โต้งตีมัน เจอพี่ไก่กูก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเตะไก่กูคว่ำเลยเวน มานี่ มาพี่ชลน
Think I lost that.
That's enough blood spilled, Danny. Castillo has escaped to the capital. The island is secure. Meet me in the courtyard.
On my way.
เฮ้ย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 นี่ เคลียร์น่านฟ้าก่อนครับชิบหายแล้วมึงแดนนี่ไม่ได้โดนเลยเวน ไอ้เหี้ยเอาให้มันแม่นๆดิวะเออ เรียบร้อย อย่าลืมหางยูเรเนียมคุณผู้ชม จกไว้ก่อนนะครับ แม่งเอ้ย โอเคเรายึดรีสอร์ทนี้ได้แล้วนะ ไอ้ฮวนไอ้เวนเอ้ยแม่งจะยิงเด็ก เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry 6 ใน EP นี้หวังว่าให้ความสนุกสุดหรรษากับคุณผู้ชม ไม่มากกันน้อยกันนะครับ
What happened, Danny?
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคุณ ผู้ชมกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ผมก็โคตรจะมีแรงในการทำงานต่อไปแล้ว
What do you care about some fucking rich mocoso in a castle?
EP นี้ก็ขอทิ้งท้ายไปด้วย cutscene ของการสูญ
You think I'm a fucking idiot?
เสียผู้นำลิเบอร์ตานะครับ คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
You don't care about the goddamn kid.
ใน EP หน้า ครับคุณผู้ชมสำหรับ
You just don't want La Revolucion to end.
EP นี้สวัสดีครั
We had her, Danny.
บ
He wasn't part of the plan.
You are exactly what I said you would be. A junkie. You can't quit. Just like me.
I am nothing like you.
Not yet. Clara is dead, but we have the Eagle's Nest. This is where we'll launch our attack on the capital.
What are you talking about?
You know exactly what I'm talking about. Like it or not, you are Libertad's jefe. So either walk away right now, or lead us to fucking victory.
We never talked about killing the kid.
Where are you going?
To finish what she started!